หวัดดีพวกแก
หวัดดีแก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นัดคุยออนไลน์ทำไมเนี่ย บ้านเรามันอยู่ไกลกันมากเหรอ ฮะ ให้ฉันเดินไปหาแกที่บ้านก็ยังได้นะฮะ
ยุคโควิดปะแก เขาก็ต้องเว้นระยะห่างกันนิดนึง
เออนี่ฉันกลับมาบ้านนะ แม่ฉันจะ social distancing ให้ฉันไปนอนนู่นหลังบ้าน แล้วนี่พวกแกเป็นไงกันบ้างเนี่ย
ฉันสบายดี
ฉันก็ดี
ก็ดี
เดี๋ยว ดูหน้าแต่ละคนสิเนี่ย ดีจริงเหรอวะฮะ เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ยอย่ามาสร้างภาพเลย
เอาจริงๆปะ ฉันเครียดมากเลยแก พอไม่มีนักท่องเที่ยวอ่ะ ยอดขายร้านฉันก็ตกไปตั้งเกินครึ่ง และนี่รัฐบาลก็มาสั่งปิดปิดเปิดเปิดแบบเนี้ยหืมลูกค้าก็นั่งกินที่ร้านไม่ได้อีกอ่ะ ฉันกลุ้มใจแบบเนี้ย
อืม ฉันก็เครียดเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ แกกลัวว่าโควิดเนี่ยจะลามไปติดผักในสวนแกเหรอ
เอ้ย ไม่ใช่เว้ย มันเป็นปัญหาเรื่องการส่งของ
อ๋อ
คือช่วงเนี้ยคนมันส่งของเยอะไงแก ค่าบริการมันก็แพงขึ้น แถมบางทีลูกค้าฉันอาจจะได้รับของช้าเกินไปอ่ะ กว่าจะไปถึงนะผักบางทีเหี่ยวหมดแล้ว
เออแล้วบริษัททัวร์แกล่ะโอเป็นยังไงบ้าง เจ็บหนักเลยดิ
ถึงได้เบรกกลับมาเยี่ยมบ้านนี่ไง
อืมอิจฉายายแบมนะ ทำอาชีพลูกรักของพ่อกับแม่ไม่ได้รับผลกระทบ
ฉันก็เกือบไปแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ พ่อกับแม่จะไล่แกออกจากบ้านเหรอ
ไม่ใช่ คือฉันคุยกับพ่อว่าจะทำโฮมสเตย์อ่ะ แต่ดีนะที่ยังไม่เริ่มไม่งั้นก็แย่เลย
พอมีโควิดเนี่ยมันก็ทำให้ฉันได้คิดเหมือนกันนะว่า บ้านเมืองเราอะ พึ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากไปหรือเปล่า
จริงแก นี่ฉันก็เพิ่งคุยกับแฟนนะว่าเราน่าจะหันมาหานักท่องเที่ยวในประเทศบ้าง ถ้าเราอยู่ได้ด้วยตัวเองมันก็น่าจะดีกว่า
เหมือนสโลแกนตอนวิกฤตต้มยำกุ้งป่ะแก ไทยช่วยไทย กินของไทยใช้ของไทย แล้วก็เที่ยวเมืองไทย เหรอวะ
ประมาณนั้นแก จริงนะ พวกเราต้องชนะ ฉันต้องหานักท่องเที่ยวคนไทย ให้คนไทยเที่ยวเมืองไทย เฮ้ย ฉันได้ไอเดียแล้วแก ฉันจะหาลูกค้าจากบริษัทที่เขาทำ
อืม
ซี เอส อาร์ Outing
เดี๋ยวมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็เวลาบริษัทพาพนักงานไปทำกิจกรรมนอกสถานที่ไง
อ๋อเฮ้ยฉันแกก็พามาเที่ยวบ้านเราดิบ้านเราน่าเที่ยวนะถนนหนทางก็ดี
เออเนาะ นี่ยายเงาะสวนแกทำ Circular Economy ใช่ปะ
อืม ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแปลว่า
อ๋อ เศรษฐกิจมันหมุนเวียนนะแก คือฉันเนี่ยรวบรวมเอาเศษขยะอาหารจากร้านไอ้ผักแล้วก็จากชุมชนมา มาใช้ใหม่อีกทีนึงอะไม่ให้มันเหลือทิ้งเปล่า
อ๋อ ลดขยะ หมุนเวียนสร้างประโยชน์ สุดยอดรักโลกเลยอ่ะ
Circular Economy เนี่ยกำลัง in trend เลยนะแก ฉันพาลูกค้าไปเที่ยวสวนของแกได้ไหม
ๆได้สิ นี่เผื่อผักฉันจะขายได้ด้วยไม่ต้องส่งไปไกลๆให้มันเหี่ยวอ่ะ
เฮ้ย งั้นแกพาลูกค้าแกเนี่ย มากินอาหารร้านฉันด้วยดิ
เฮ้ย ได้ดิ ฉันให้แกดูแลเรื่องอาหารตลอดทริปฉันเชื่อฝีมือแกอยู่แล้ว
เฮ้ยขอบคุณนะ เออไอ้เงาะแกก็เอาผักที่สวนแกอะมาขายร้านฉันเลย
เฮ้ย ดีดีดีเวลาที่ลูกค้าได้กินอาหารนะ ฉันก็จะเล่า story ของผักให้ฟัง เป็นการบิวให้อยากไปเที่ยวสวนของไอ้ง้อไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลก่อน
กูหมายถึงเล่าที่มาของผักไงแก สมัยนี้นะ อาหารยิ่งมีเรื่องราว ยิ่งน่าสนใจ ยิ่งเพิ่มราคา
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวนะโอ้หาลูกทัวร์พาไปเที่ยวสวนของเงาะสวนของเงาะส่งวัตถุดิบที่ร้านของผักร้านของผักขายอาหารให้ลูกค้าของโอ เฮ้ยครบวงจรเลยอ่ะ
ยัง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 ไม่ครบ โอ้ ลูกค้าแกเนี่ยยังไม่มีที่พักเลยนี่
แกต้องช่วยฉันแล้วล่ะยายแบม
ฉันเหรอ เออได้งั้นเดี๋ยวฉันแนะนำให้
โอ้ยไอ้แบมไม่ใช่ให้แนะนำหมายถึงว่าให้แกอะช่วยไอ้โอเลย
ให้มานอนบ้านฉันเหรอ
โอ้ยไอ้แบม ก็โฮมสเตย์แกไงที่แกคิดจะทำอ่ะ นี่มันได้เวลาเริ่มแล้วไงใช่ไหม
อ๋อเข้าใจแล้ว คราวเนี้ยครบวงจรแล้วจริงๆด้วย
อืม
เออ
เออ